สวัสดีครับ บองโปน พี่น้อง พ่อแม่ คุปเนียด้วยครับ วันนี้อยู่ก็ต้องคิวแต้มดีครับ วันนี้จะมาดูรถเกี่ยวตามถึงไหนแล้วครับ เนี่ยครับเกี่ยว อันนี้ต่อต้อออกครับ ต้อเทอร์โบออก ต่อต้อของเทอร์โบออกครับ จะตำใหม่ครับ อะไร อะไรก็ตื้อมาแล้วครับ อะไร เนี่ยอะไรตื้อมาแล้ว พร้อมไต่ครับ พร้อมไต่ ตอนนี้ก็ตอดออกครับ ตอนนี้ตอดออก เราเอาเราเอาอันใหม่ไต่ครับ อันนี้เป็นยางครับ ยาง ยางของเทอร์โบครับ นี่ของเครื่อง จะเป็น ยางเล็ก ไอ้ต้อ ต้อยาวครับ ต้อยาว ต่อต้อยาวออกก็ไต่ต้อใหม่ ต่อตื้อมาแล้ว เป็นบอลเล่ครับ บอลเล่ บอลเล่ บอลเล่หมุนตู้ครับ หมุนตู้ หมุนคอ บอลเล่หมุนคอครับ นี่บอลเล่หมุนเครื่องอยู่นี่ครับ นี่ บอลเล่หมุนเครื่อง ไว้ไต่ที่หลังครับ เนี่ย ตื้อมาเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับ ตัวหมุนเต้นเครื่องก็ไต่แล้วครับ ตัวหมุนเต้นเครื่อง ไต่แล้ว นะตัวนี้ไต่ที่หลังครับ ตัวหมุนไต่พาน หมุนตู้ หมุนเครื่อง ไต่ที่หลัง ไต่ตัวนี้ก่อนครับนี่ ตัวที่หมุนเครื่องไต่ก่อน นี่ ลูกปืนครับ ตอนตอนเมื่อวานครับ ไต่น็อตเรียบร้อยครับนี่ ลูกปืน ทำใหม่ ตามที่ไต่น็อตแล้วเหล็ก ครับเตรียมเนียนมากเลยครับเนี่ย เนียบมากเลย ปิดต่อไว้ครับเอาถุงปิดต่อไว้ ต่อเครื่องไว้ แจ๋วเลยครับ นี่เป็นเหล็กครับเหล็ก เหล็กแข็งมากเหล็ก เหล็กเหล็กเอาไว้ไต่น็อตครับนี่ เติมติดกันเลยครับนี่เติมติดกันเลย นี่เติมติดกัน แจ๋วไหมครับ ไต่น็อตแล้วครับนี่ไต่น็อตเครื่องครับ อันนี้เป็นอีบล็อกล็อก ที่หมุนของเครื่อง ลูกค้าซื้อมาง่ายครับซื้อมาไต่รถตัวเองครับ ซื้อมาไต่รถ รถเกี่ยว ซื้อมาง่าย ก็ไต่เลยครับ เอาขึ้นเลยครับ ขึ้นมาไต่น็อตไต่ลูกปืน ไต่ลูกปืนต้องตรงอันเลยครับ นี่นี่ก็ไต่น็อตครับไต่น็อตทั้งหมดแล้วนี่ ตัวน็อตน็อตก็ใหญ่ครับน็อตไม่ได้เล็กครับน็อตใหญ่อยู่ ตรงนี้ก็ยังไม่ขันน็อตเข้าครับ เจ๋วเลยครับ โล่งครับโล่งครับ เทโบโล่งเลย นี่เทโบ ต้องเอาตุงปิดไว้ครับ กลัวน้ำเข้าครับกลัวน้ำเข้า กลัวน้ำเข้าเทโบ เนี่ยเติมเนียนมากครับนี่ เนียนเนียบเลยครับ นี่ก็เป็น ไอ้ตะปุกน้ำมัน ปุกน้ำมันเครื่อง ปุกน้ำมันเครื่อง อันนี้ซื้อมาใหม่ซื้อมานานนะครับอันนี้ซื้อมานานแล้ว เนี่ยมอเตอร์ก็ไต่ตอนเมื่อวานครับมอเตอร์ มอเตอร์ตัวเดิน เต็กต่ายน้ำมันเต็กอะไรแล้วครับ มอเตอร์ไต่ได้ครับมอเตอร์ แจ๋วเลยครับ มอเตอร์ยกขึ้นตอนเมื่อวานครับ นี่ครับ กัดมอเตอร์เสร็จก็เอามาเอามาขึ้นไต่ ไต่น็อตอะไรเลยครับเนี่ยครับ นี่ เจ๋วเลยครับ ย้อนแตกนิดหน่อยครับ นี่มอเตอร์ของอะไรก็ไม่แน่ใจครับ เอฟ ซี เดา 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 เดาเอาเองครับ ว่าของอะไร ผมไม่รู้ว่าของอะไรครับ เอฟ ซี ต้องเดามาเองครับ ว่ามอเตอร์เป็นของอะไรครับ เป็นยี่ห้อของอะไร ต่อคอมเมนต์มาครับ ใครใครรู้ต่อคอมเมนต์มาใครรู้ ใครรู้ก็ต่อคอมเมนต์มา มอเตอร์เป็นของอะไรครับเนี่ย โอ้ต้นหัว แจ๋วเลยครับท่านผู้ชมนี่แจ๋วเลย ตะโปงปิดเครื่อง เลดครับเป็นเลด โล่งเลยครับ อันนี้มอเตอร์เข้ามาเอี่ยมนะมอเตอร์ มอเตอร์ตีต้ม แรงฤทธิ์ครับแรงฤทธิ์ ต้มแรงฤทธิ์ ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากครับ อันนี้เป็นหม้อกรองครับหม้อกรองของเครื่อง หม้อกรอง ตีเหลืองครับหม้อกรองตีเหลือง เดี๋ยวแล้ว ประมาณนี้ครับ รถกองตัวเองยังไม่ทำนะครับรถกอง รถกองผมยังไม่ทำนะครับ อันนี้รถเกี่ยวของตายันครับ ยังไม่บิ้วเลยครับ บิ้วได้นิดนิดเดียวครับบิ้วได้นิดเดียว ก็มาทำให้ลูกค้าให้เสร็จก่อน ทำรถลูกค้าเสร็จก็มาทำของ ตัวเองให้เสร็จครับ ครับ เพิ่งซื้อมาไม่ได้ทำอะไรเลยครับเนี่ย คันนี้บิ้วที่หลังคันนี้บิ้วที่หลัง ตรงล่างก็ทำใหม่ทั้งหมดครับตรงล่าง ทำใหม่ทั้งหมดเลย ปลอมบิ้วที่หลัง คันนี้บิ้วที่หลังครับ อันนี้บิ้วก่อนครับบิ้วก่อน อ่าประมาณนี้ครับทุกคน พามาดูรถเกี่ยวลูกค้าเสร็จ เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ
คิวมันเอาลงมาเหรอ
ก็ดูคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ
คิวมันลงมาเหรอ
อ่าประมาณนี้ครับทุกคนดูคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนครับ วันนี้ก็ต่อต่อครับท่อ ต่อเทโบถอดออกแล้ว ก็ดูคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อาเจ๊เกียว <laughs>